สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ อดีตที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนายสนธิญาสวัสดียื่นร้องต่อสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ขอให้ตรวจสอบการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเข้าข่ายใส่ร้ายด้วยความเท็จจงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครและพรรคการเมืองตามมาตรา 73 วงเล็บ 5 พรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสหรือไม่ นายสนธิญาบอกว่าเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่เขตเลือกตั้ง 3 จังหวัดระยองนายพิธากล่าวหารัฐบาลรักษาการให้สัมภาษณ์บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอแกลงจังหวัดระยองเกี่ยวกับกรณีรัฐบาลรักษาการปรับลดเกณฑ์เบี้ยผู้สูงอายุลดลงกว่า 5 ล้านคนประหยัดงบประมาณ 30,000 ล้านบาทเท่ากับเรือดำน้ำ1ลำตนเห็นว่าการพูดลักษณะดังกล่าวมีส่วนทำให้การเลือกตั้งซ่อมสสเขต 3 จังหวัดระยองที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่สุจริตเที่ยงธรรม คุณพิธาฟังไม่ได้ศัพท์แล้วจับไปกระเดียดที่บอกว่าจะทำให้มีคนเสียโอกาสไป 5 ล้านคนซึ่งรัฐบาลสามารถประหยัดงบ 30,000 ล้านบาทที่เอาไปซื้อเรือดำน้ำได้นั้นเป็นคนละเรื่องกันและนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ผมสรุปได้ว่าประเทศไทยโชคดีไม่ได้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะสิ่งที่พูดหรือให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ไปนั้นไม่ตรงกับความเป็นจริง นายสนธิญาบอกว่าเบี้ยคนชราไม่ได้ไปปรับลดหรือตัดสิทธิ์ของผู้หนึ่งผู้ใดเลยแต่เป็นการแก้ไขกฎเกณฑ์ใหม่เพื่อรองรับบุคคลที่ไม่เดือดร้อนพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้สิทธิ์รับเบี้ยผู้สูงอายุที่เริ่มต้นจาก600ถึง 1,000 บาทในปัจจุบันจึงต้องร้องให้กกต.ตรวจสอบเพราะการพูดดังกล่าวมีผลให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมได้ กรณีดังกล่าวนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเปิดเผยที่จังหวัดระยองว่าเข้าใจว่าเป็นราชกิจจานุเบกษาจากกระทรวงมหาดไทยส่งให้คณะกรรมการเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์เป็นเรื่องใหญ่และต้องสื่อสารให้ชัดเจนเพราะไทยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยมีแต่ต้องเพิ่มงบประมาณไม่ใช่ตัดงบประมาณดูแลผู้สูงอายุ สิ่งที่เขาต้องพูดการมีผู้สูงอายุ 11 ล้านคนใช้งบประมาณ 90,000 ล้านบาทเพราะยังไม่มีความชัดเจนตอนนี้ที่เราลงพื้นที่ระยองยังมีความกังวลใจกันความชัดเจนเท่าที่เห็นผมอ่านจาก BBC ไทยว่าการกระทำครั้งนี้ของรัฐบาลรักษาการจะสามารถลดงบประมาณ 5 ล้านคนประหยัดงบประมาณ 30,000 ล้านบาทฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเรือดำน้ำก็ 30,000 กว่าล้านบาทและความท้าทายในการใช้เรือดำน้ำต่อสู้แทบไม่มีแต่ความท้าทายของสังคมสูงวัยที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำเป็นสิ่งที่ต้องเพิ่มงบประมาณรับมือสังคมสูงวัยเทรนด์โลกเป็นแบบนั้น พร้อมฝากถึงพลเอกอนุพงศ์ระบุว่าการเอาความรู้สึกของคนเป็นรัฐมนตรีว่ามีบำนาญเท่าไหร่และเอาไปตัดสินแทนพี่น้องประชาชนชาวระยองแกลงเขาชะเมาเป็นวิธีกระบวนการคิดที่ถูกต้องหรือไม่ ก่อนหน้านี้รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวรัชดาธนาดิเรกบอกว่าตามที่กระทรวงมหาดไทยได้ปรับปรุงหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และมีประกาศราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2566 มีสาระหลักเพิ่มเติมคือเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุดังนั้นจะต้องมีการออกระเบียบกำหนดและรายละเอียดจากนี้อีกโดยคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติซึ่งผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพอยู่ก่อนวันที่ระเบียบใช้บังคับจะยังมีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อไปส่วนที่มีการกล่าวว่าการปรับปรุงหลักเกณฑ์ดังกล่าวเป็นเพราะรัฐบาลไม่มีความสามารถในการหาเงินนางสาวรัชดาบอกว่าที่ผ่านมาเศรษฐกิจดีขึ้นรัฐบาลจัดเก็บรายได้เพิ่มมากขึ้นมีการจดทะเบียนการค้าบริษัทต่างชาติการขอสนับสนุนการลงทุนต่างชาติเพิ่มต่อเนื่องมีตัวชี้วัดความสามารถจัดหารายได้ดูจากตัวเลขการจัดเก็บรายได้ของกรมสรรพากร7เดือนของปีงบประมาณ 2566 เก็บรายได้สูงกว่าปีก่อน 6.5% สูงกว่าเป้าหมายตามเอกสารงบประมาณ 107,101 ล้านบาทหรือ 11.10% ส่วนภาพรวมการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลในช่วง 7 เดือนของปีงบประมาณ 2566 สูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน 74% และสูงกว่าเป้าหมายตามเอกสารงบประมาณ 8.9% นี่คือความสามารถของรัฐบาลในการหารายได้ส่วนประเด็นที่มีการดราม่าว่าเป็นการลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของพลเมืองไทยนั้นนางสาวรัชดาบอกว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับประชาชนทุกกลุ่มมุ่งแก้ปัญหาประชาชนอย่างมุ่งเป้าใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุดภายใต้ข้อจำกัดของงบประมาณวันนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและจะเพิ่มต่อเนื่องงบประมาณจากที่เคยตั้งไว้ 50,000 ล้านต่อปีเพิ่มเป็น 80,000 ล้านและแตะ 90,000 ล้านแล้วในปีงบประมาณ 2567 ดังนั้นหากลดการจ่ายเบี้ยแก่ผู้สูงอายุเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้สูงหรือผู้สูงอายุที่ร่ำรวยเพราะงบประมาณที่จ่ายให้ไปอาจไม่มีความจำเป็นถือเป็นการใช้นโยบายการคลังที่พุ่งเป้าเพื่อช่วยเหลือไปยังกลุ่มคนที่มีความจำเป็นและเดือดร้อนกว่าอีกทั้งคือการสร้างความยั่งยืนทางการคลังระยะยาวขอให้ฝ่ายการเมืองอย่ามองเป็นการลักไก่เพราะไม่มีความจำเป็นที่รัฐบาลจะทำเช่นนั้น
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ